วันนี้เราจะมาทำต้มยำกุ้งกันครับ อันดับแรกใส่น้ำปลาก่อนเลยครับ ตามด้วยคนอไก่ของเวียดนามนะครับ ใครมีของไทยก็ใส่ไทยนะครับ ตามด้วยคนอหมูครับ รสหมูนะครับ ใส่ไปเลยครับ ตามด้วยผงปรุงรสครับ หรือผงชูรสนะครับ ตามด้วยน้ำตาลครับผม ใส่ไปเลย ตามด้วยผงกะทิครับผม ใช้แบบผงกะทินะครับ ตามด้วยน้ำมันน้ำพริกเผาครับ พริกป่น 5 ช้อนครับ ใครจะใช้พริกสดก็ได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายใส่น้ำพริกเผาครับผม ตาสุรีนะครับ หรือใครจะใช้ของฮั่วเสงก็ได้ครับ แล้วแต่สะดวกนะครับ ก็ส่วนผสมของต้มยำกุ้งของเราก็มีแค่นี้นะครับ สุดท้ายนะครับ ต้มน้ำเดือดใส่เครื่องเคียงนะครับ ลงไปแล้วก็ปิดไฟตามด้วยน้ำมะนาวครับ ส่วนผสมคร่าวๆเดี๋ยวผมจะเขียนไว้อยู่หน้าลิงก์นะครับ แล้วก็ลองทำกันดูได้นะครับ โอเคครับผม ขอบคุณครับ